ไอเดือน ทำไมถึงต้องตายด้วย
ลูกสารลูกเด็กลูกแม่
ที่แม่ไม่ได้
ฉันขอร้อง ฉันขอ พี่เลิกเป็นโจรเถอะนะ ฉันไม่คิดว่าวันนี้ฉันจะต้องมาเสียลูก เด็กมันจากฉันไปแล้ว ฉันเหลือดาวคนเดียวแล้ว ฉันไม่อยากสูญเสียใคร แม้กระทั่งพี่อะไรฉันขอร้องพี่นะ พี่เลิกเป็นโจรนะนะพี่
เดือน พี่ขอโทษ
เด็ก
ทุกอย่างมันเป็นเพราะพี่เอง พี่เป็นคนก่อขึ้นมาเอง เราสูญเสียไอ้เด็กไปคนหนึ่งแล้ว หลังจากนี้ ครอบครัวเรา จะไม่มีการสูญเสียอีก พี่ขอโทษ
เด็กลูกแม่
ที่ทำให้ทุกอย่างมันต้องจบลงแบบนี้ เดือน ฟังพี่ดีนะ พี่จะไม่ยอมเสียใครไปอีกแล้ว เราเหลือลูกแค่คนเดียว ได้ พี่สัญญา แต่พี่ขออีกอย่างเดียว วันนี้ พี่จะขอออกปล้น แล้วการปล้นครั้งนี้ จะเป็นการปล้นครั้งสุดท้าย พี่สัญญา พี่จะปล้นครั้งสุดท้ายในวันนี้
ไม่ได้นะพ่อ พ่อพูดอะไร พ่อบอกว่าพ่อจะปล้นเป็นครั้งสุดท้าย พ่อ แค่ไอ้เด่นตายเนี่ย พ่อถึงกับต้องเลิกเป็นโจรเลยเหรอ ไม่ได้นะพ่อ พ่อก่อตั้งซ่องโจรมาตั้งหลายปี แต่มาวันนี้ พ่อจะหยุดปล้น และลูกน้องเราล่ะมันจะอยู่กันยังไงมันจะเอาอะไรกินกันนะพ่อ
พอเถอะลูก
ไอ้ดาว
ฉันไม่ยอมนะพ่อ
ชีวิตกูเสือดำสร้างเวรสร้างกรรมมามากพอแล้ว กูจะหยุด และที่สำคัญ กูไม่อยากเสียอะไรไปแล้ว กูเหลือมึงแค่คนเดียว หลังจากนี้ ขอให้มึงทำตามคำที่กูสั่ง อย่าเสือกมาสอนกู เพราะกูเป็นพ่อมึง ฟังพี่ดีนะ ถ้าตราบใดขุนเดชยังไม่ตายจากโลกนี้ ชีวิตพี่ไม่มีความสุขแน่ มาทำครอบครัวเราชิบหาย พี่ขอฆ่าขุนเดชก่อน
อย่าเลยพี่
ขุนเดชตายเมื่อไหร่ วันนั้น พี่จะหยุดปล้นทันที พี่สัญญา
พี่สัญญากับพี่
ทุกคนฟังคำกูให้ดี กูเสือดำขอประกาศณตรงนี้ วันนี้ กูจะออกปล้นอีกครั้ง ปล้นครั้งนี้สำคัญนะ กูเสือดำจะเข้าปล้นเมืองหลวง แบ่งกองโจรเป็นสองฝ่าย เสือดาว มึงไปล้อมล่อด้านหน้าประตูเมือง ส่วนที่เหลือไปกับกู สิ่งที่กูต้องการณวันนี้ นั่นคือชีวิตของไอ้ขุนเดช แล้วการปล้นครั้งนี้ของกูเสือดำ จะเป็นการปล้นครั้งสุดท้าย
พี่ต้องประมาทเลย
หรือเปล่า พ่อแกต้องไม่เป็นอะไรนะพ่อ ต้องไม่เป็นอะไรนะพ่อ ทำใจดีไว้นะพ่อ
ก่อนพ่อจะตาย พ่อมีเรื่องที่จะบอก ดาวลูก ชีวิตเรา เมื่อครั้งอดีต เราไม่ใช่เป็นโจรปล้นจี้คนอื่นเขาแบบนี้นะลูก พ่อมีตำแหน่งไปถึงหลวงศักดา รับราชการกับองค์ทรงบดินทร์ แต่พ่อถูกไอ้ขุนเดช ไอ้ขุนเดชมันใส่ร้ายพ่อ
คุณเดช
หาว่าพ่อเป็นฆาตกร ฆ่าองค์เหนือหัวดิษพงษ์ตาย พ่อถูก ถูกสั่งให้จับตาย พ่อจึงพาครอบครัวหนีมาอยู่กลางป่า ใช้ชีวิตเป็นโจรแบบนี้ ชีวิตครอบครัวเราต้องชิบหาย
พ่อ แข็งใจไว้นะพ่อ
พ่อไอ้ขุนเดชมันทำลูกไอ้ขุนเดช
คุณเดช
วันนี้ พ่อก็ต้องมาตายเพราะขุนเดชเช่นเดียวกัน
ไอ้ขุนเดชมันฆ่าพ่อ
ดาว พ่อคงไม่รอดแน่
คุณเดช
สัญญากับพ่อนะลูก
พ่อ
ถ้าพ่อตาย
พ่อ
มึงต้องฆ่าขุนเดชแก้แค้นแทนพ่อให้ได้
พ่อพ่ออย่าพูดแบบนี้ พ่อต้องไม่เป็นอะไรนะพ่อ
จำพ่อไว้นะ
ฉันสัญญา ฉันจะช่วยพ่อแก้แค้นแต่พ่อจะตายไม่ได้นะพ่อต้องเป็นหัวหน้าโจรนะพ่อ
ถ้าสิ้นพ่อไปแล้ว
โอ้
คนเดียว ที่จะดูแลซ่องโจรแทนพ่อได้ นั่นคือแม่ของเองดวงเดือน คนเดียวเท่านั้น
พ่อฉันรู้แล้ว
ที่จะดูแลซ่องโจรได้
แต่พ่อต้องไม่เป็นอะไรนะพ่อฉันสัญญา
คือแม่ของเองดวงหนึ่ง
ฉันจะช่วยพ่อฆ่าให้ขุนเดช
แก้แค้นให้พ่อด้วย
แต่พ่อต้องไม่เป็นอะไรนะพ่อ
และแล้ว
หัวหน้าซ่องโจรคือพ่อคนเดียว
ดวงวิญญาณของขุนโจรเสือดำก็หลุดลอยออกจากร่าง
พ่อต้องไม่เป็นอะไรฉันจะช่วยพ่อแค่ พ่อ พ่อ พ่อ
สร้างความเสียใจกับเจ้าดาวลูกชาย
พ่อ พ่อ
เป็นยังไงบ้างลูก ปลอดภัยดีนะลูก ไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหม แม่รอดาวอยู่นะลูก แล้วพ่อล่ะลูก พ่อเสือดำล่ะลูก พ่อยังกลับมาไม่ถึงเหรอลูก
พ่อตายแล้วแม่
เจ้าดาวพูดสั้นๆคำเดียวบอกพ่อตายแล้ว สร้างความเสียใจและเสียใจ ให้กับดวงเดือน
ดาว ดาว พ่อ พ่อ พ่อสัญญากับแม่แล้ว ว่าพ่อจะกลับมาหาแม่ ว่าพ่อก็รับปากกับแม่แล้ว ทำไม ทำไมพ่อไม่กลับมาหาแม่ล่ะลูก ดาว ทำไม
แม่
ทำไมพ่อต้องมาทิ้งแม่ไปด้วย
แม่ฟังฉันนะแม่
พ่อ
พ่อไม่อยู่กับพวกเราแล้ว ต่อจากนี้ไป แม่จะต้องมาเป็นหัวหน้าโจรแทนพ่อ ฉันเอาชุดสีดำมาให้แม่เปลี่ยนแล้ว แม่เปลี่ยนชุด และขึ้นมาเป็นหัวหน้าซ่องโจรแทนพ่อนะแม่ ซ่องโจรเราจะขาดหัวหน้าไม่ได้
ดาว
ฉันขอร้องนะแม่ แม่ไปเปลี่ยนชุด หรือว่าเป็นหัวหน้าโจรแทนพ่อนะแม่
ดาวดาวฟังแม่
พ่อบอกฉันว่าแม่คนเดียวเท่านั้น ที่จะมาเป็นหัวหน้าซ่องโจรแทนพ่อได้ นะแม่
ดาวดาวฟังแม่ ดาวเห็นไหมลูก ดาวเห็นไหม เราเป็นโจร เราสร้างเวรสร้างกรรม เวรกรรมมันมาพรากคนที่แม่รักไปหมดแล้ว แม่ต้องเสียคนที่รักไปแล้ว แม่ไม่เหลือใครแล้วนะลูก แม่เหลือดาวแค่คนเดียวแล้ว ดาว แม่ขอร้อง ดาวเลิกเป็นโจรเถอะนะลูกนะ แม่ไม่เคยขออะไรลูกเลย เราไปใช้ชีวิตกันสองคนแม่ลูก ไปทำมาหากินด้วยกัน จะลำบากแค่ไหนแม่ก็ยอม ขอแค่มีดาวอยู่กับแม่ ใช้ชีวิตของเราอย่างมีความสุขนะลูกนะ ทำเพื่อแม่สักครั้งได้ไหม
แม่
แม่ไม่อยากเสียดาวไปอีกคน
แต่เราไม่ได้มีกันแค่สองคนนะแม่ ลูกน้องเราละแม่ ลูกน้องเรามีเป็นร้อยชีวิตเขาจะอยู่กันยังไง
ดาว
เขาจะกินอะไรกันละแม่
ต่างคนก็ต่างไปใช้ชีวิตของตัวเองเถิดลูก มีพบก็ต้องมีจาก งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา นะลูกนะ หยุดเถอะลูก แม่ขอ นะลูกนะเชื่อแม่นะดาวนะ แม่ไม่อยากเสียดาวไปอีกหยุดสร้างเวรสร้างกรรมเถอะลูก นะลูกนะ
ไปเปลี่ยนชุด
แม่
บอกว่าให้ไปเปลี่ยนชุด
แม่ไม่เปลี่ยน
กูบอกให้มึงเปลี่ยนชุดไงอีเดือน
จะบังคับให้แม่เป็นหัวหน้าโจร
แม่ควรจะช่วยสืบสาน ควรช่วยจัดการช่วยแก้
โอ้ท่านลูก
ยืดชุดดำ รีบใส่เถิดแม่ อย่ามัวเล่นแง่ งุนงาน
ดาว
เห็นไหมว่าพ่อ ยอมพลี
โอ้ท่าน
เขาตายเป็นผีถูกเผา เขายอมแลก เพื่อเรา จงเลิกซึมเศร้าฟุ้งซ่าน
เขาเสียพ่อพันผูกแม่ไม่อยากเสียลูกเเลย โอ้เจ้าดาวลูกเอ๋ย กำจับมาเกย มากัน
เราต้องเป็นเจ้า แห่งโจร
แม่ขอหลุดพ้น นิพพาน
กูบอกให้มึงเปลี่ยนชุด
ดาว
มึงต้องเปลี่ยนชุดแล้วมาเป็นหัวหน้าซ่องโจร
ตั้งสติสิลูก แม่แม่เป็นดาวมา
กูบอกให้มึงเปลี่ยนชุด
ตั้งสติสิลูก
ไม่เปลี่ยนมึงก็อย่าอยู่เลย
แม่
เอาละครับ
กูบอกให้มึงเปลี่ยนชุดเลย
เอา เฮ้ยเฮ้ย
ดาวแม่
ดาว
แม่
แม่พอแล้ว
แม่ แม่ขอโทษ
ฟังพ่อไว้นะลูก
ลูกดาว
คนเดียวที่จะดูแลซ่องโจรแทนพ่อได้
ตั้งสติสิลูก
นั่นคือแม่ของเอ็งดวงเดือน คนเดียว ที่จะดูแลซ่องโจรแทนพ่อได้
แต่พ่อ
คือแม่ของเอ็งดวงเดือน
แต่พ่อ
แก้แค้นให้พ่อด้วย
เดี๋ยวจะแก้แค้นแทนพ่อเองเดี๋ยวจะแก้แค้นให้พ่อเอง
ตั้งสติสิลูก ดาวตั้งสติสิลูกแม่
อีเดือน กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุด กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดไง
แม่ไม่เปลี่ยน
โสตประสาทของเจ้าดาวได้ยินเสียงพ่อคอร้องก่อนจะตาย
ไปเปลี่ยนชุด
เอาเฮ้ย
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยน
แม่ลูก
ไปเปลี่ยนชุด
ดาวตั้งสติสิลูก
แม่
ดาว
แม่
ข้าขุนเดชแก้แค้นแทนพ่อด้วย ข้าไอ้ขุนเดช
เจ้าพ่อ
แก้แค้นแทนพ่อด้วย
เจ้าพ่อ
ดาว
ฉันจะแก้แค้นแทนพ่อเอง ฉันจะแก้แค้นแทนพ่อเอง ไอ้คุณเดช มึงฆ่าพ่อกูไอ้คุณเดช ไอ้คุณเดช
โสตประสาทได้ยิน
เสียบ